สวัสดีครับ ผมจะรีวิวประกันตัว เก้าสิบเก้าทับสิบห้า แบบมีเงินปันผลของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตให้ฟัง ตัวที่ผมจะนำเสนอจะรีวิวให้ฟังนะครับ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กลัวลูกไม่มีเงินใช้ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วงใยลูกในเรื่องของความเป็นอยู่ตลอดชีพนะครับ เหมาะกับคนที่กลัวไม่มีเงินใช้ แต่จะไม่เหมาะกับคนที่กลัวไม่ได้ใช้เงินนะครับ ประกันตัวนี้นะครับ เด็กผมนำเสนอตัวอย่างเด็กหญิงสองขวบ เด็กหญิงสองขวบนะครับ ผม ผมนำเสนอทุนประกันที่ สามล้านห้าแสนบาท เบี้ยประกันต่อไปนี้ยังไม่รวม พี บี เป็นเฉพาะของผู้เยาว์เท่านั้น จ่ายเบี้ยประกันปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาททั้งหมด สิบห้า ครั้ง มันตกอยู่ล้านเก้ากว่าๆแต่เพื่อให้เข้าใจง่าย ผมสมมติสมมุติว่าเป็น สองล้านบาท เป็นสมมุติคุณพ่อคุณแม่ จ่ายเบี้ยให้น้อง สองล้านบาท แล้วผมจะแยกให้ดูระหว่างเปรียบเทียบการฝากธนาคาร กับในรูปแบบกรมธรรม์ของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตให้ฟังนะครับ ฝั่งซ้ายคือธนาคาร ฝั่งขวาคือรูปแบบกรมธรรม์ต่างคนต่างนำเงินมาวางปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และถอนออกไปใช้ปีละ สามหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันทุกปีนะครับ ฝั่งธนาคารก็ทำแบบเดียวกัน เก็บออม สิบห้า ปี ฝาก สิบห้า ปี บริษัทประกันก็เก็บเบี้ยเท่ากัน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สิบห้า ปี และประกันก็ให้ถอนออกไปใช้ คือคืนให้ทุกปี ปีละ สามหมื่นห้าพัน ธนาคารก็ถอนออกไปใช้ทุกปี ปีละ สามหมื่นห้าพัน นะครับ หากทำแบบนี้นะครับ หากทำแบบนี้ หากเงิน สองล้านนะ ผมสมมติ สองล้าน จริงๆไม่ถึง สองล้านนะ จริงๆ หากเราใช้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คูณ สิบห้า มันจะตกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน ผมสมมุติให้มีดอกเบี้ย ตีกลมๆ สองล้านด้วยนะครับ มาดูนะ ถ้า สองล้าน หากเราถอนออกไปใช้ปีละ สามหมื่นห้าพัน เขาจะได้ทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ปี ปี ห้าสิบแปด ไม่พอ ไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นธนาคาร ถอนออกทุกปี ผมตีกลมๆ ห้าสิบแปด ปี ปีที่ ห้าสิบเก้า ไม่มีแล้ว แต่หากเป็นฝั่งของประกันชีวิต เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต จะให้ปีละ สามหมื่นห้าพัน ตั้งแต่เด็กอายุ สาม ขวบ ยัน เก้าสิบเก้า ปี ถ้าเป็นฝั่งเงินฝาก ห้าสิบแปด ปีจบ แต่ฝั่งประกันชีวิตของ เอฟ ดับเบิลยู ดี จ่าย สามหมื่นห้าพัน ไปยันอายุ เก้าสิ สิบเก้า ครบ เก้าสิบเก้า คืนให้อีก สามล้านห้า หลับตานึกภาพครับ ต่างกันเท่าไหร่ นะครับอ่ะวิธีการคำนวณอ่ะตั้ง เก้าสิบเก้า ลบ สอง ขวบนะครับ เก้าสิบเจ็ด ปี เก้าสิบเจ็ด ปี สามหมื่นห้าพัน นะครับ คูณ เก้าสิบเจ็ด นะครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บวกตอนครบสัญญาอีก สามล้านห้า ทั้งสิ้นได้คืน หกล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าฝั่งธนาคารเมื่อกี้ยังไงก็ได้แค่ สอง ล้าน เพราะผมบวกเพิ่มไปแล้ว บวกเผื่อไปแล้ว เห็นไหมครับว่ามีความแตกต่างกันมโหฬารที่สำคัญ ในระหว่างที่ฝากธนาคารและรูปแบบกรมธรรม์หากมีการเสียชีวิต ฝั่งธนาคาร เหลือเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นไม่ข้าม สอง ล้านอย่างแน่นอน หากจากไปนะ ในกรณีที่เป็นรูปแบบกรมธรรม์จ่าย สามล้านห้า ตั้งแต่วันนี้ยันอายุ เก้าสิบเก้า ปี ไม่เกี่ยวกับเงินที่รับคืนไปด้วย แตกต่างกันไหมครับ ลูกมีเงินใช้ตลอดชีพ ลูกมีเงินใช้ตลอดชาติ นะครับ ผมยังไม่พูดถึงกรณีคุ้มครองผู้ปกครองกรณีพิการหรือจากไป แต่ต้องซื้อสัญญาเพิ่มเติมเข้ามาอีกตัวหนึ่งเรียก พี บี ตัวนี้เบี้ยบอกไม่ได้เนื่องจากว่าขึ้นอยู่กับอายุของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่มีขายซื้อต่างหากตัวนั้นเบี้ยทิ้งปีต่อปี ดังนั้นวันนี้ พ่อแม่ที่ห่วงลูกกลัวลูกไม่มีเงินใช้นะครับ โครงการนี้เหมาะมาก สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ลองทักมาและผมจะให้ข้อมูล นะครับ เข้าใจค่อยตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ